ดีนะคะ วันนี้นะคะ เคียจะแกงหน่อไม้ส้ม แกงหน่อไม้ส้ม ใส่ใบยะนางด้วยค่ะ น้ำยะนางค่ะ ปลาทูค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ แกงอ่อมหน่อไม้ส้มปลาทูค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ แกงอ่อมปลาทูใส่หน่อไม้ส้มนะคะ ก็มีหน่อไม้ส้มค่ะ หน่อไม้ส้มเคียทำเองนะคะ ต้ม ต้มน้ำทิ้งแล้วก็ล้างสะอาดเลยค่ะ จนกว่าจะหายกลิ่นดองนะคะ มีปลาทูค่ะ หน่อไม้ส้มทำเองนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าที่ขาดไม่ได้ น้ำปลาร้าพัชเจอไรเคียก็ทำเอง ยะนางค่ะ ยะนางก็ปลูกเองนะคะ ยะนางปลูกเองค่ะ พริกกระพริกหอมแล้วก็ตะไคร้ เออขาดไม่ได้คือใบแมงลักค่ะ หรือใบอีตู่นะคะ ต้นหอมหนึ่งต้น ปลาทูค่ะ ปลาทูก็จับมาเอง เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ซื้อมานะคะ ปลาทูซื้อมาค่ะ ไม่ได้จับมาเองนะ ซื้อมาจ้ะ ซื้อมาจากตลาด เครื่องปรุงก็มีผงนัว ครึ่งช้อนกาแฟพอ เพราะว่าน้ำปลาร้าเค็มแล้ว ไปต้ม ไปแกงกันเลยนะคะ เขียว เขียวเชียว หืม เขียวมาก ตะไคร้หอมแล้วก็พริก พริกชี้ฟ้าค่ะ พริกชี้ฟ้าบุบๆ ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่า เอ่อ หน่อไม้ส้มเขาเผ็ดร้อนอยู่แล้ว เดี๋ยวจะเผ็ดมากเกินไป ได้ได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาไม่คาวอยู่แล้ว หน่อไม้ส้มใส่ได้ เดี๋ยวพอเดือดแล้วค่อยใส่ปลาทู เดือดแล้วนะคะ ปรุงรสเลยค่ะ ปรุงรสด้วย น้ำปลาร้าของเคียเองค่ะ น้ำปลาร้าพัชราเคียเอง ทำเอง หาปลาเอง ทำปลาร้าเอง ต้มปลาร้าเอง แล้วก็แกง แกงเอง แล้วก็กินเองด้วยค่ะ ผงนัวหรือผงชูรสนะคะ ครึ่งช้อนกาแฟค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะ น้ำปลาหรือเกลือหรือว่าอะไรก็ไม่ต้องใส่นะ เพราะว่าน้ำปลาร้าน่าจะเค็ม เค็มแล้วล่ะค่ะ ปลาทูค่ะ สองตัวพอ เดี๋ยวกินไม่หมด ปลาทู เดือดแล้วนะคะ โอเคค่ะ รสชาติใช้ได้แล้ว ใบแมงลักกับต้นหอมลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงอ่อมปลาทูหน่อไม้ส้มค่ะ เพื่อนๆ มาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงอ่อมปลาทู อืม แต่ปลาทูไม่ได้ ไม่ได้ไปจับเองนะ ซื้อมา โอ้ย ร้อนร้อน อืม อมอร่อย อืม กรอบ หน่อไม้กรอบมาก ซดน้ำเนี่ย อืมอร่อยค่ะ มากินด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆมาค่ะนี่ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย